สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ กับเช้าวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 นะครับ เช้านี้นะครับคนเกษตรมือใหม่นะครับ ก็ จะมาให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับเพื่อนๆก็ นี่นะครับ วันนี้ก็จะให้ปุ๋ย เป็นให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อนๆเป็นการครบรอบนะครับ ครบรอบการให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับ เนี่ยครับวันนี้นะครับ ก็จะให้ปุ๋ย เป็นแบบอินทรีย์นะครับตอนเช้าๆนะครับเพื่อนๆ ตอนเช้าๆเนี่ยก็ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็ให้ได้ตลอดเวลานะครับที่สวนผมจะทำแบบนี้นะครับ ก็ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ตั้งแต่เช้านะครับเช้า เที่ยงหรือว่าบ่ายนะครับ หรือว่าตอนเย็นเนี่ยให้ได้นะครับ ที่สวนผมก็จะให้นะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีที่จะมาล่อมากระตุ้นเนี่ย ผมก็จะให้ตอนเย็นๆนะครับก็จะให้ตอนเย็นๆแล้วก็ ให้น้ำตามนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นการครบรอบนะครับ ครบรอบให้ปุ๋ยนะครับ ทุเรียนนะครับ ตอนเช้าเนี่ยก็ยังมีน้ำค้างอยู่นะครับตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงแล้วนะครับ7 โมงกว่าๆแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับน้ำค้างครับนี่นะครับ น้ำค้างก็ยังมีอยู่นะครับ น้ำค้างนะครับ ทุเรียนก็แต่ก่อนก็ใบโตนะครับ พอเขา โตขึ้นเนี่ยเขาก็ไปเลี้ยงกิ่งเลี้ยงก้านเลี้ยงใบเขาเนี่ยใบเขาจะเล็ก ค่อยๆเล็กลงนะครับเพื่อนๆ <laughs> ที่สวนเนี่ยครับ แต่ยอดใหม่ก็กำลังออกมานะครับ ยอดใหม่ออกมาดีนะครับนี่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ที่ว่าจะเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่กลางนะครับ กลางเดือนมกราคมนะครับก็มกรากุมภามีนาเนี่ยก็จะเป็นก็จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดินกันนะครับ ผมจะให้ปุ๋ยนะครับจะให้ปุ๋ยไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมา ให้น้ำนะครับก็ถึงจะให้น้ำนะครับ นี่คือการให้น้ำนะครับที่ผ่านไปนะครับ เมื่อ2 วันที่แล้วนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ นี่นะครับให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับให้น้ำแบบโชกนะครับเพื่อนๆนี่นะ ดินนะครับเริ่มเป็นผงแล้วครับเพื่อนๆนี่ เริ่มเป็นผงแล้วนะครับ วันนี้ก็จะให้ปุ๋ยพอให้ปุ๋ยแล้วก็จะให้น้ำตามนะครับ ก็คือปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้ตอนเช้าๆเนี่ยผมก็จะให้น้ำอยู่แล้วนะก็จะให้ปุ๋ยก่อนนะครับเพื่อนๆที่โคนต้นเนี่ยครับ นี่นะครับที่โคนต้นนะครับ นี่ครับ ดินก็ผงนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะ อากาศมันแห้งนะครับ อากาศมันจะแห้งไวนะครับ แต่มันก็ยังมีน้ำค้างอยู่นะครับ เพื่อนๆแต่ยังมีน้ำค้างอยู่ ก็ ตอนนี้นะครับ ก่อนจะให้ปุ๋ยเนี่ย ผมจะล้างหน้าใบให้เขาก่อนนะครับ จะล้างหน้าใบให้ทุเรียนก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ก็นี่ครับ ที่ยังไม่ล้างก็ว่าจะให้เพื่อนดูดินนะครับ ดูดินว่าผงขนาดไหนนะครับ การให้น้ำเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ การให้น้ำไม่ว่าหน้าแล้งนะครับ ไม่ว่าหน้าไหนนะครับ หน้าแล้งหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวนะครับ ก็จะพยายามดูที่โคกเหมือนเดิมนะครับ แต่หน้าแล้งเนี่ยดินมันจะแห้งไวแค่นั้นนะครับ เพื่อนๆที่สวนนะครับ ที่สวนผมจะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวล้างหน้าใบก่อนนะครับ ค่อยให้ปุ๋ย แล้วก็ ให้น้ำนะครับ ให้สปริงเกอร์นะครับ ก็คือล้างหน้าใบจะใช้สายยางฉีดนะครับ เพื่อนๆนะ ฉีดยางก่อนนะครับ ฉีดล้างหน้าใบก่อนนะครับ ล้างหน้าใบก่อนนะครับเพื่อนๆพอมีเวลาก็ล้างนะครับ ก็ใช้สายยางฉีดนะครับ ล้างนะครับ ล้างน้ำค้างให้เขานะครับ นี่นะครับ ล้างหน้าใบครับตอนเช้าๆครับมีเวลาก็ พอมีเวลาก็ทำไปก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้ล้างน้ำค้างนะครับ เวลาตอนนั้นน้ำค้างมันจะไหลมาหยด มาอยู่ที่ปลายนะครับ มันจะมา อยู่ที่ปลายใบแล้วก็จะทำให้ปลายใบเราไหม้นะครับ ก็ผมจะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ล้างแล้วนะครับ ล้างแล้ว เดี๋ยวไปล้างทุกต้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาให้ปุ๋ยนะครับ ล้างหน้าใบก่อนให้ปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆล้างหน้าใบให้หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆ ต่อไปก็มาใส่ปุ๋ยกันนะครับก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็หว่านนี่ครับเพื่อนๆต้นนี้ผมก็จะหว่านอยู่ที่ ตอนนี้ต้นเขาโตแล้วนะครับ ก็ นี่ครับโตแล้วก็ ผมก็จะหว่านอยู่ที่ประมาณ 4-5 กำมือนะครับ ต้นนี้นะครับนี่ครับหว่านใส่โคนต้นก็ไม่เป็นไรนะครับ อินทรีย์นะครับ แล้วก็ออกมานอกทรงพุ่มนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ หว่านไปเลยนะครับ เป็นการครบรอบใส่ปุ๋ยพอดีนะครับ ก็เป็นอินทรีย์นะครับ เพื่อนๆหมดไป2 กรัมแล้ว นะครับ 2 กำแล้ว ไป3 กำมือนะครับ หว่านออกมานอกทรงพุ่มหน่อยนึงนะครับ ในทรงพุ่มใต้ทรงพุ่มก็หว่านหมดเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับ ไปแล้ว4 กำนะครับ ก็ต้นนี้ผมจะใส่ที่ประมาณ5 กำมือนะครับ หว่านเข้าไปเลยนะครับใต้ทรงพุ่มนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหว่านต้นอื่นต่อแล้วค่อยมาให้น้ำนะครับเพื่อนๆ ก็มันจะเป็นการให้น้ำตามปกติอยู่แล้วครับ แต่พอดีก็ให้ปุ๋ยอินทรีย์ไปก่อน ส่วนปุ๋ยเคมีนะครับที่จะมาใส่ กระตุ้นนะครับ ผมก็จะใส่ตอน ก็ว่าจะใส่พรุ่งนี้นะครับ ก็ว่าจะใส่ตอน พรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับ แล้วพอใส่แล้วก็ค่อยมา ให้น้ำตามนะครับเพราะว่าน้ำตรงนี้มันจะเริ่ม หมาดพอดีนะครับ ช่วงนี้น้ำมันแห้งไวนะครับน้ำแห้งไวเข้าสู่หน้าแล้งน้ำเริ่มจะแห้งไวนะครับที่โคกเขาเนี่ยครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้น้ำก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับก็ให้น้ำมาแล้วนะครับก็น่าจะ ประมาณ20 นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะให้ด้วยสปริงเกอร์นะครับ ก็จะมาดูที่นี่นะครับนี่นะครับ ก็ บริเวณนี้ครับเนี่ยน้ำมันเริ่มแฉะนะครับเพื่อนๆนี่นะ มันเริ่มอาบนะครับอาบไหลบริเวณรอบ ลงมาบริเวณโคนต้นนะครับนี่นะครับที่ slope นี่ครับ ตอนนี้มันก็ชุ่มไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ที่สวนผมจะทำแบบนี้นะครับมันก็จะชุ่มไปทั่วโคนแล้วนะครับ ก็มันเป็นละอองนะครับเป็นหัวสปริงเกอร์นี่ครับเพื่อนๆนะ ก็คือ วันนี้นะครับ ก็จะไม่ให้แบบว่า ไม่ให้มันถึง โคนต้นนะครับก็จะให้สปริงเกอร์2หัวเนี่ยก็ให้มันตกนี่ครับตกที่ใต้ทรงพุ่มเนี่ยครับ ก่อนถึงฟางที่โคนต้นนะครับ ก็จะให้มันผิวเข้าโคนต้นนะครับเพื่อนๆ ก็เนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ย ก่อนที่จะรดผมก็ดูแล้วนะครับมันก็ยังมีความชุ่มอยู่นิดๆนะครับ ก็จะให้ละอองน้ำเนี่ยมันผิวเข้านะครับ มันก็จะมีเสียงกระรอกนะครับแถวนี้ <laughs> แทรกแซงนะครับเพื่อนๆ <laughs> กระรอกเยอะ ก็นี่นะครับเพื่อนๆให้มันผิวนะครับผิวเข้าโคนต้น ก็จะให้ความสำคัญที่บริเวณหญ้านะครับเพื่อนๆนะก็ใต้ทรงพุ่มแล้วก็มาที่ปลายทรงพุ่มเนี่ย นอกๆเนี่ยให้มันชุ่มเลยนะครับ ที่สวนผมจะทำแบบนี้นะครับ ที่หลังจากให้มา2 วันเนี่ยมันก็ ช่วงนี้อากาศมันแห้งไวนะครับมันจะเข้าสู่ หน้าแล้งนะครับดินมันจะแห้งไวนะครับเพื่อนๆก็เลยมาเรื่องน้ำเนี่ยก็เลยมาเน้นนะครับเน้นตรง รอบนะครับรอบ ใต้ทรงพุ่มแล้วก็เนี่ยครับปลายทรงพุ่มลงมานะครับแต่โคนต้นก็ยังไม่ให้แฉะนะครับเพื่อนๆยังไม่ให้แฉะนะครับไม่ว่าหน้าไหนนะครับก็จะไม่ให้แฉะนะครับ ที่โคนต้นนะครับก็นอกจากหน้าฝนนะครับที่ฝนตกบ่อยๆเนี่ยมันก็ ว่ากันไม่ได้นะครับเรื่องฝนนะครับ แต่ตรงนี้ก็สามารถ คุมได้นะครับเพื่อนๆก็เป็นสวนเล็กๆก็ค่อยๆทำไปนะครับว่า เราก็ สามารถที่จะ คุมเรื่องระบบน้ำได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะไม่เห็นละอองน้ำนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ที่มันย้อนแสงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ การปล่อยน้ำของผมนะครับที่สวนผมจะทำแบบนี้นะครับนี่ครับ ให้มันตกบริเวณนี้ครับ ก็เน้นนะครับเน้นที่นี่เท่นที่บริเวณหญ้านะครับเพื่อนๆเนี่ยบริเวณทรงบริเวณโคนต้นเนี่ยให้มันผิวเข้าไปนะครับให้มันพอๆชุ่มๆนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าวันไหนที่มันแห้งจัดๆเลยเนี่ยค่อยปล่อยใส่นะครับเราก็ดูที่โคกที่โคนเขานะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็เป็นการให้น้ำที่สวนแบบนี้นะครับ ก็หลังจากหว่านปุ๋ยไปนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ นี่ครับ ก็ให้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ การให้ปุ๋ยวันนี้แล้วก็การให้น้ำ ก็ มาดูที่ โคกนะครับที่โคกเป็นหลักเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าหน้าไหนนะครับ ต้นนี้ก็18เดือนนิดๆนะครับเพื่อนๆ18เดือนกว่าๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาแล้วนะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม สวัสดีครับ